สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเรามาตามกันต่อนะครับกับสูตรหลักร้อยบนนะครับสองสูตรเทียบชนหลักร้อยบน ซึ่งเป็นสองสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับ ของงวดที่แล้วนะครับที่เราลงไว้สองสูตรเทียบชน ชนกันที่ เก้าหนึ่งสอง นะครับกับผลรางวัลที่ออก เก้าศูนย์เจ็ด นะครับ หลักร้อยบนนะครับเลขเก้านะครับเข้ามา สถิติของทั้งสองสูตรก็เข้ามานะครับยังไม่ผิด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับแปดงวดติด จากงวดที่ออก ศูนย์เก้าสาม นะครับเดี๋ยวงวดนี้เราลองมาตามดูนะครับว่า ทั้งสองสูตรนี้จะไปต่อหรือไม่นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิติ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับอนาคต เราก็ต้องลุ้นนะครับว่า มันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรีทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตร ที่หนึ่งนะครับ สูตรนี้ เข้ามาก่อนนะครับสูตรนี้จะเข้ามาก่อน สูตรนี้เข้ามาจากงวดแรกที่ออกหนึ่งศูนย์หกนะครับครั้งที่สอง ลองไล่ดูคร่าวๆนะครับสูตร ที่หนึ่งนะครับ เป็นตัวเลขห้าตัวนะครับ หนึ่งศูนย์หกนะครับเข้ามาที่เลขหนึ่ง เจ็ด แปด เก้า เลขเจ็ดนะครับเข้ามา แปดศูนย์ห้านะครับเลขแปด ศูนย์เก้าสาม เดี๋ยวเรามาเทียบจากศูนย์เก้าสามนะครับสูตรที่สองเข้ามาจากศูนย์เก้าสาม เลขศูนย์นะครับ หนึ่งเก้าหกนะครับเลขหนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้าเลขเก้าเลขห้านะครับเข้ามาสี่หนึ่งหนึ่งนะครับเลขสี่ สี่หนึ่งเจ็ดนะครับเลขสี่ หกห้าสองนะครับ แล้วก็แปดเจ็ดสาม แล้วก็ของงวดที่ผ่านมานะครับ เก้า ศูนย์ เจ็ดนะครับ เก้าศูนย์เจ็ด สองสูตรไม่ผิดนะครับตัวชนก็จะไม่ผิดนะครับเข้ามาที่ตัวชน เดี๋ยวเรามาดูของงวดนี้ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็น หลักหมื่นนะครับตัวแรกแล้วก็หลักร้อยหลักหน่วยของเลขท้ายเลขหน้านะครับเลขหน้าครั้งที่สองนะครับ หลัก หมื่นนะครับเลขแปด แล้วก็หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สองนะครับเลขเก้า หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สองนะครับเลขสี่ แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดบวกสี่เป็นยี่สิบเอ็ด ได้เลขหนึ่ง ตัวแรกลบหนึ่งนะครับ สิบเอ็ดลบหนึ่งเหลือสิบ แล้วก็บวกสอง แล้วก็บวกหนึ่ง เป็นสามนะครับสามบวกหนึ่ง ได้สี่ งวด สิบหกนะครับเมษายน หกหก หลักร้อยบนนะครับจะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับ เรามาดูสูตรที่สองนะครับที่เอามาเทียบชน จากงวดที่ออกศูนย์เก้าสามนะครับ เป็นตัวเลขห้าตัวเหมือนกันนะครับสี่เจ็ด ศูนย์สามหกเพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับสูตรนี้ เลขศูนย์นะครับเข้ามา หนึ่งเก้าหกนะครับเลขหนึ่งเข้ามา ห้าหนึ่งเก้านะครับเลขห้าหลักร้อยสี่หนึ่งหนึ่งนะครับเลขสี่หลักร้อยนะครับสี่หนึ่งเจ็ดนะครับ เลขสี่ หกห้าสองนะครับเลขหก แปดเจ็ดสามนะครับเลขแปด แล้วก็ ของงวดที่ผ่านมานะครับ กับผลรางวัลเที่ยว เก้า ศูนย์เจ็ดนะครับ เลขเก้านะครับตัวชนเข้ามา ก็สองงวดล่าสุดนะครับที่เราเห็นผลงานนะครับสูตรนี้ งวดที่สามนะครับที่เราจะมาลุ้นดูนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับจะไปต่อหรือไม่ ของงวดนี้นะครับ ตำแหน่งของสูตรก็จะเป็น หลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับบวกกันสองครั้งแล้วก็หลักหน่วยเลขหน้า ครั้งที่สอง หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สองนะครับ สิบหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับสองครั้งคือเลขหนึ่งนะครับ หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สอง เลขสี่ หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สองนะครับเลขสอง บวก กันนะครับหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกสี่เป็นหก หกบวกสองเป็นแปดนะครับได้เลขแปด เพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับสูตรนี้ก็จะเป็น สิบเอ็ดนะครับเอาเลขหนึ่งนะครับ แล้วก็สิบสี่ สิบเจ็ด ยี่สิบ เอาตัวท้ายนะครับ สิบหก เมษายนหกหก ตัวไหนจะมานะครับจะมีมาหรือไม่นะครับ แปดหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์นะครับเป็นตัวเลขห้าตัวเหมือนกันนะครับ ทั้งสองสูตรนะครับถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับงวดนี้ ว่าทั้งสองสูตรนะครับจะชนกันกี่ตัวงวดนี้ ของงวดนี้นะครับตัวที่ชน เลขหนึ่ง เลขศูนย์ เลขสองไม่มีเลขสามไม่มีมีเลขสี่นะครับ ชนกัน สามตัวนะครับ หนึ่งศูนย์สี่นะครับ ชนกันที่เลขหนึ่ง เลขศูนย์ แล้วก็เลขสี่นะครับ สิบหก เมษายนหกหก จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของ หลักร้อยบนนะครับเป็นสองสูตรเทียบชนนะครับ สองสูตรเก่าที่เข้ามานะครับจากงวดที่แล้ว งวดนี้ชนกัน สามตัวเหมือนเดิมนะครับ หนึ่งศูนย์สี่ สูตรเลือกคู่คี่ลงให้ดูแล้วนะครับงวดนี้หลักร้อยบนนะครับ ถ้า เอาตามสูตรนะครับงวดนี้ ได้เลขคู่นะครับได้เลขคู่ ก็จะมีเลขศูนย์กับเลขสี่นะครับที่เป็นเลขคู่มีเลขหนึ่งที่เป็นเลขคี่ตัวเดียวนะครับ ก็จะมีสองตัวนะครับที่เป็นเลขคู่เลขศูนย์กับเลขสี่นะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับสูตรคู่คี่ก็ อาจจะหลุดได้นะครับห้าสิบ ห้าสิบเหมือนกันถ้าชอบเลขคี่ก็ลองเลือกดูนะครับอันนี้การตัดสินใจขึ้นอยู่ที่ท่านผู้ชมนะครับไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ แต่ถ้าจะวัดใจเอาตามสูตรก็เลือกเอานะครับศูนย์กับสี่นะครับใน ตำแหน่งของหลักร้อยบนนะครับสองสูตรเทียบชนว่าดีจะไปต่อหรือไม่นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรีทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ